ชัด เมื่อกี้ขอบคุณมากนะ
อืม
อ้าวชัดเจนลี่ตามหาตั้งนานอยู่นี่นี่เอง เออพวกเธอไปก่อนก็ได้ลี่จะได้ทำงานต่อ
โอเคลิลลี่เจอกันนะอยู่กับชัดเจนให้สนุกนะจ๊ะ
บ๊ายบายไว้เจอกัน ไปชัดเราไปทำงานกันเถอะจะได้เสร็จไป ไปเร็วมะ
อ่ะสวัสดีค่ะน้องๆ พอดีว่าวันนี้พวกพี่อ่ะทำสกู๊ปกันอยู่นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
อืมได้เลยค่ะ
น้องคิดว่าอะไรคือความเป็นไทยคะ
อ๋อให้เพื่อนหนูตอบก่อนเลยค่ะ
อ่าได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงดูมุมกล้องหน่อยนะคะ
หนูเหรอคะ
ค่ะค่ะ หนูก็ได้ค่ะไป มุมนี้ดีกว่านะเหยียบนิดนึงค่ะ โอเค อ่ากำลังดีเลยค่ะ
โอเคนะ
น้องคิดว่าอะไรคือความเป็นไทยคะ
ก็คือ ตัวหนูนี่แหละค่ะ
ยังไงนะคะ
ก็ คือเหมือนชุดที่หนูใส่อยู่ตอนนี้เนี่ยค่ะ ความเป็นไทยก็คือความเปลี่ยนแปลงเมื่อเราต้องการ เราผสมผสานกับวัฒนธรรมต่างประเทศได้ดี เราก็เลยรักกันด้วยเหตุผลนี้ค่ะ เรายอมรับกับความแตกต่างและการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ไทยสมัยใหม่ก็คือความเป็นไทยที่เท่าทันโลกค่ะ
ขอบใจมากนะน้อง
ค่ะ
เก่งมากเกวลิน ครูว่าเธอเข้าใจจุดประสงค์ของการมาทัศนศึกษาในวันนี้แล้วล่ะ ยังไงลองเอาไปเขียนในรายงานดูนะ
ค่ะ
ครูขา หนูพาเกวลินเดินหลายรอบเลยค่ะ อธิบายให้ฟังซ้ำไปซ้ำมาจนเข้าใจเลยค่ะ จริงไหมเกวลิน
เอ่อครูพงษ์ครับ
ครับ
เดี๋ยวพวกเราขอไปทำรายงานกลุ่มต่อนะครับ
จริงๆ เปลี่ยนชุดแล้วก็เตรียมกลับบ้านได้เลยนะ เย็นละ
โอเคขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ